ตรงนั้นมันจะมีขยะลอยอยู่อะ
อืม
มีขึ้นมาฮุบอยู่เราไม่กัด น่าจะเที่ยวอยู่
เฮ้ยเฮ้ยรายการนี้ แต่ไม่โดน ครับสวัสดีครับ นั่นนะสายตกทุกท่านนะครับผมเต้หมายแตกนะครับนี้ผมมาอยู่ที่คลองสุขสวัสดิ์นะครับหมายดังในทีวีครับ นี่ก็เซียนนะฮะ ดู YouTube มากครับคันครับ ก็เลยมาลองครับหลงเลยครับตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครับ
ตรงนั้นมันจะมีขยะลอยอยู่อะ
อืม
มีขึ้นมาฮุบอยู่เราไม่กัด น่าจะเที่ยวอยู่ มอง
เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยหลงตั้งนาน <laughs> ตีเหี้ยตีได้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยนาฬิกานี่ แต่ไม่โดน นี่กัดไม่โดนโหยเกือบมาถึงแล้วเมื่อกี้ เจอคนดังครับ นาตุ้มครับนาตุ้ม ชาวเจอไปแล้วรอบ เข้าไปฟงหน่อย โดนยังนาตุ้ม
โดนแล้วฮะ
ได้แล้วเหรอตรงนี้เหรอ
ไหลมันไซส์สองได้ครับ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
อืม
โดนขยับไปหน่อยครับ
ด้านหลังก็ไล่กัดไล่กัดผมมาถึงตรงนี้เลยกัดไม่โดน
ตรงไหนครับ
ตรงผมก็บอกไม่ถูกอ่ะ ก่อนถึงร้านค้าก่อนก่อนถึงสะพานสุดอ่ะ ครับวันนี้ก็กลับมาแล้วครับ คลองสุขสวัสดิ์วันนี้กัดไปทีนะครับ กัดไม่โดนนะครับ นวดอยู่ตั้งนานตามนวดกัดแล้วหายเลย ยังไงต้องไปแก้ครับ งั้นฝาก เออวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เต้หมายแตกนะครับ ครับผมสวัสดีครับ